สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์สกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกเลยนะครับ1คู่นะครับ วันนี้บอลเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งบอลโลกบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับ หลายรายการเลยทีเดียวนะฮะก่อนที่จะไปชมคู่ทีเด็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดได้ทันทีนะครับ ไปคู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ มีทั้งบอลโลก นะครับ แต่ว่าผมขอไปที่บอล เยอรมันดีกว่านะครับ ขอไปที่เยอรมันนะครับ เยอรมันรีเจนนอลีกนะครับตะวันตกนะครับ ระหว่างทีมชาเก้04แล้วก็ พูเบนส์มอนสเตอร์นะฮะ ในรอบเที่ยงคืนตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทั้งสองทีมนี้นะฮะก็ สถิติที่เคยพบกันนะครับก็บรูเบนนะครับพลูเบนเนี่ยชนะไป 2-0 พลูเบนชนะ 3-0 ชาเก้ 3-2 พลูเบนชนะ 3-2 แล้วก็เคยเสมอกัน 1-1 นะครับ สังเกตในครึ่งเวลาแรกนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้ง 5 นัดรวดนะครับ จากสถิติที่เคยพบกัน 5 นัดล่าสุดนะครับ ผลงานล่าสุดของชาเก้เองช่วงนี้นะฮะก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เสมอกับเมนเช่นกระบักนะฮะ 1-1 เสมอกับอาเคน 0-0 อุ้ยชนะ โวโชตอ่านว่าอะไรนะฮะโวโชตเหรอครับ 8-2 แล้วก็เสมอกับไวเดนบุ๊กนะครับ 1-1 แล้วก็แพ้วอตเทนชัยนะครับ 1-2 สังเกตว่าจะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 นัดจาก 5 นัดนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ มีสกอร์ในครึ่งแรกซะส่วนใหญ่เลยนะครับ สำหรับ พรูเบสมอนมุนสเตอร์เนี่ยฮะ ก็ 5 นัดล่าสุดนะครับเพิ่งไปชนะอาเลนนะฮะ 3-0 แพ้วอปเปอร์ทาเลอร์นะฮะ 0-1 ชนะโคโลนนะครับ 3-1 ชนะ ดุสเซดอฟนะฮะ 6-1 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก3 นัดจาก 5 นัดล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทั้ง 2 ทีมสถิติทั้ง 2 ทีมเนี่ย มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะฮะ ราคาคู่นี้เนี่ยฮะ เอาเปิดมานะครับ เปิดมาที่ เสมอควบครึ่งนะครับ หรือว่า 0.25 นะครับ ตอนนี้มันไหลขึ้นเป็น 0.5 นะครับ ราคาน้ำก็ 0.90 กับ 0.95 โอ้ แบบนี้มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่จะออกได้ทีมใดทีมหนึ่งนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเสมอนะฮะ ถ้าราคาแบบ 0.9 ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ส่วนราคาพูนะฮะ ทีมเจ้าบ้าน 3.25 และทีมเยือน 1.91 เนี่ย มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่ทีมเยือนนะครับน่าจะเฉือนชนะนะครับที่1ลูกนะครับ แล้วก็สูงต่ำเต็มเกมตอนนี้ไหลขึ้นด้วยนะครับไหลขึ้นเป็น ที่แรกเห็นไหมฮะมันเปิดมา 2.75 0.93 ทั้งสองฝั่งนะฮะที่แรกมันมีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงสกอร์สูงในที่นี้ก็คืออาจจะเป็น3ลูกหรือ4ลูกนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไหลขึ้นนะครับไหลขึ้นเป็น3ลูกแล้วราคาน้ำมันไหลขึ้นด้วย 1.00 แล้วก็ 0.85 แบบนี้มีโอกาสที่น่าจะอยู่ที่3ลูกนะครับถ้า 2.75 แล้วน้ำเท่า แล้วไหลขึ้นอีกก็น่าจะเป็น3ลูกนะครับเกมนี้ น่าจะไม่เกินนะฮะ น่าจะอยู่ที่ ดูจากแล้วน่าจะอยู่ที่ 1-1 หรือ 2-1 นะครับคู่นี้นะฮะน่าจะมีสิทธิ์ออกเสมอด้วยซ้ำนะฮะน่าจะเป็น 1-1 ถ้าชนะก็น่าจะเป็นทีมเยือนชนะที่ 2-1 นะครับเกมนี้ส่วนในครึ่งแรกนะฮะในครึ่งแรกเนี่ย ก็ดูจากสถิติแล้วที่เคยพบกันแล้วก็สถิติของแต่ละทีมนะฮะชอบมีสกอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับซะส่วนใหญ่นะครับเกมนี้ ผมคิดว่าน่าจะมี1ประตูเป็นอย่างน้อยนะฮะในครึ่งเวลาแรกนะครับน่าจะมีน้อย1ลูกก่อนนะครับ อาจจะมีลุ้นลูก2หรือลูก3ตามมานะครับ ในเกมนี้นะฮะคาดว่าน่าจะมีสกอร์ประมาณ3ลูกนะครับ ตามราคาที่วิเคราะห์และก็สถิตินะครับ ต้องไปลุ้นกันอีกทีในรอบเที่ยงคืนตรงนะครับ ชาเก้04แล้วก็พลูเบนส์มูนสเตอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ